สวัสดีครับเดอะแก๊งหมาล่าเด็ดเผ็ดร้อนกลับมาอีกครั้งนะครับกับ อี พี สอง กระผมนายสุภโชคอลองเลขานุการตำด้วยยอด
และอีฉันสมปองมองอะไร ผู้ช่วยสไปเดอร์แมนกู้ชาติ
และดิฉันคาริน่าเอสปา member หลักของตำบลเกาหลีเหนือ จังหวัดระยอง สถาปัตยกรรมคืออะไรคะคุณสุภโชค
สถาปัตยกรรมไม่ใช่แค่การสร้างอาคารหรือสิ่งปลูกสร้าง แต่เป็นการออกแบบพื้นที่ให้ตอบสนองต่อผู้คนและสิ่งแวดล้อมแนวคิดของสถาปัตยกรรมมีความเกี่ยวข้องกับศิลปวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสังคมศาสตร์
แล้วคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นี้เรียนอะไรบ้างคะ
นักศึกษาจะได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เช่น การออกแบบสถาปัตยกรรม การใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบอาคารและสิ่งปลูกสร้าง โครงสร้างและวัสดุศาสตร์ การศึกษาความแข็งแรงของอาคารและการเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสม การวาดแบบและการใช้ซอฟต์แวร์ เช่น AutoCAD SketchUp Rhino Revit งั้นมาผมมีเรื่องเล่าจากรุ่นพี่มาเล่าให้ฟัง
ฝันเริ่มต้นที่เส้นดินสอ อาชีสาวน้อยผู้หลงใหลการออกแบบตั้งแต่เด็กเธอชอบวาดภาพตึกสูงและบ้านในฝันของตัวเองจนตัดสินใจเลือกเรียนสถาปัตย์แม้พ่อแม่จะเตือนว่าเป็นคณะที่ต้องอดนอนหนักแต่เธอก็ไม่หวั่น วันแรกของการเรียนอาชีก้าวเข้าสู่ สตูดิโอ ห้องเรียนหลักของนักศึกษาสถาปัตย์โต๊ะไม้ยาวที่เต็มไปด้วยแบบร่างเครื่องตัดโฟมและกองกระดาษสเก็ตรอให้เธอได้เรียนรู้ อาชีได้รู้จักวันซอฟหนุ่มสายชิลที่ชอบพูดว่ายังมีเวลาอีกเยอะแต่ก็เป็นคนที่ทำงานเสร็จวันสุดท้ายเสมอและกิ่งหญิงสาวเจ้าระเบียบที่ไม่ปล่อยให้เส้นของตัวเองเบี้ยวแม้แต่มิลลิเมตร โปรเจกต์แรกของทุกคนคือการสร้างแบบจำลองบ้านในฝัน อาชีตั้งใจทำเต็มที่แต่กลับเจออุปสรรคเมื่อโมเดลของเธอล้มพังเพราะกาวแห้งไม่ทันนี่เป็นครั้งแรกที่เธอเข้าใจว่าความละเอียดและเวลาสำคัญแค่ไหนในคณะนี้ คืนที่ไม่หลับกับ deadline ที่ใกล้ยังเรียนไปอาชีก็พบว่าเวลากลางคืนของเด็กสถาปัตย์ไม่ได้มีไว้สำหรับนอนเมื่อโปรเจกต์ออกแบบอาคารสาธารณะกำลังจะถึงกำหนดส่งทั้งกลุ่มต้องช่วยกันเร่งงานในสตูดิโอเสียงเครื่องตัดกระดาษดังไปทั่วคนหนึ่งนั่งตัดโมเดลอีกคนเร่งพิมพ์แบบวันซอฟแม้จะบ่นว่าทำไมต้องอดนอนอีกแล้วแต่ก็ช่วยกันทำจนเช้า และเมื่ออาจารย์เดินเข้ามาพร้อมบอกว่าใครทำไม่เสร็จติด F ทุกคนก็ต้องกัดฟันสู้ต่อไป เมื่อความฝันเริ่มหนักเกินไป ผ่านไปครึ่งปีอาชีเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง เมื่อเห็นเพื่อนหลายคนเริ่มถอดใจบางคนเลือกซิ่วออกไปเพราะไม่ไหวกับแรงกดดัน เราจะไปต่อไหวไหม วันซอฟปลอบเธอว่าความเหนื่อยมันคือส่วนหนึ่งของความฝันถ้าเรารักมันจริงๆเราก็จะหาทางอยู่กับมันให้ได้และเมื่อได้เห็นผลงานของตัวเองเสร็จสมบูรณ์ตั้งอยู่บนโต๊ะ present ต่อหน้าอาจารย์อาชีก็เข้าใจว่าแม้มันจะหนักแต่ความภูมิใจที่ได้สร้างสรรค์สิ่งหนึ่งขึ้นมามันมีค่ามากแค่ไหน สถาปนิกไม่ได้สร้างแค่อาคารแต่สร้างฝันของผู้คน ชิเติบโตขึ้นในฐานะนักศึกษาเธอเรียนรู้ว่าการเป็นสถาปนิกไม่ใช่แค่การออกแบบอาคารให้สวยงามแต่ต้องคิดถึงฟังก์ชันการใช้งานและผู้คนที่จะอาศัยอยู่ในนั้น เมื่อวันสุดท้ายของปีสี่มาถึงอาชิมองดูเพื่อนๆที่เคยอดนอนด้วยกันหัวเราะด้วยกันและผ่านช่วงเวลาที่หนักหนามาด้วยกันและเธอรู้ว่าแม้คืนที่ไม่หลับจะมากมายเพียงใดแต่มิตรภาพและความฝันที่พวกเขาสร้างร่วมกันนั้นไม่มีวันลบเลือน วันรับปริญญาอาชิยืนมองแบบแปลนอาคารของตัวเองที่เธอเคยออกแบบไว้เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นก้าวแรกของการเดินทางในโลกของสถาปัตยกรรม และเธอพร้อมแล้วสำหรับโลกที่เต็มไปด้วยเส้นดินสอไม้บรรทัดและความฝันที่ไม่มีที่สิ้นสุด
และก็จบไปแล้วกับเรื่องราวที่แสนหดหู่เอ่ย ที่แสนจะวิเศษของอาชิเตรียมไปอุดหนุนร้านข้าวมันไก่น้องชีได้ในปี สามพัน